ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมนะฮะ กุ้ยจากทีม TPB นะครับ ปัจจุบันเป็นโค้ชอยู่นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะ คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถาม ประเด็นที่ผมเคยเห็นตามกลุ่มเฟซนะ ว่าจะมีคนบอกว่า เฮ้ย เล่นออนไลน์แบบผมพอแล้ว โอ้โห แม่ง bad beat เหลือเกินอะไรเงี้ย แบบ โอ้โห เข้าริเวอร์ตลอด เข้า turn นำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็แพ้ตลอด เพราะนั้นไปเล่น live game ดีกว่า จริงไหม เดี๋ยวผมมาตอบกันนะ bad beat ออนไลน์จริงไหมอ่ะ มา เดี๋ยวเกริ่นก่อนนะฮะว่าหนึ่งนะ ผมมีประสบการณ์เรียกว่าพอสมควรมาทั้งสองอย่างนะ ทั้งทั้งที่เป็น live game หรือว่าเป็นออนไลน์นะครับ live game นะผมอ่าผมเคยมีโอกาสเป็น House Player อยู่คลับ live club หนึ่งนะ ประมาณปีกว่าๆนะฮะ ก็ต้องเล่นประมาณอาทิตย์ละ สองสาม รอบนะฮะ สัปดาห์ละ สองสาม รอบก็เล่นวนอยู่เกม ห้าสิบ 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 ร้อยอะไรพวกเนี้ยนะครับนะ House Player คืออะไร ถ้าสมมติว่าคนถามก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบคอยเติมเกมเนาะ คือเหมือนกับว่าคลับเขาจะจัดโป๊กเกอร์ให้คนเล่นได้เนี่ย คนมันต้องมาเล่นกัน โต๊ะมันต้องมีคนเล่นประมาณหกคน ห้าหก คนขึ้นไปใช่ไหม ถ้าสมมติว่าโต๊ะมันเริ่มเหลือสี่คน ห้าคนอะไรอย่างเงี้ย เกมเรียกว่าเกมมันจะไม่ค่อยสนุกเนาะ เพราะว่ามันจะกลายเป็นมันไม่เหมือนออนไลน์เนาะสำหรับ live game คือพอเวลาเขาแจกแจกไพ่ไป พอมันเหลือ ห้าหก คน คนมันจะหมอบกันหมด แล้วก็กลายเป็นว่า dealer ก็ต้องแจกไพ่ใหม่ เกมมันจะไม่ค่อยสนุกนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีไอ้ตัวนี้ขึ้นมา คือ House Player เนาะ เหมือนกับว่า คนที่คอยไปนั่งเติมเกม เรียกว่าคนเติมเกมใช่ไหม ก็เป็นสักประมาณ เจ็ด คน แปด คนอย่างเงี้ย เกมมันจะเริ่มแบบสนุกหน่อย มันไม่ใช่แจกมาแล้วหมอบใช่ไหม ก็จะเซ็งๆนะครับ อ่า แล้วก็ สำหรับ live game นะ ผมเคยเล่น อ่า เอาจริงผมก็เล่นตั้งเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ สี่สิบ นะ แล้วก็มาจนเคยเล่นสูงสุด สองร้อย สี่ร้อย นะครับ ก็เรียกว่าเป็นเกมใหญ่ที่สุดแหละในชีวิตนะ ถ้าสมมติว่ามีใหญ่กว่านี้ก็จะมาอัปเดตนะในอนาคตนะครับ สำหรับออนไลน์ ก็เรียกว่าเล่นมาเยอะมากๆเหมือนกัน เอาจริงผมเล่นออนไลน์เยอะกว่าไลฟ์นะ เพราะว่ามันสะดวกกว่านะครับ ก็เล่นมาแล้วประมาณเกือบ สองหมื่น ทัวร์นาเมนต์นะฮะ อ่า ผมเป็นสายทัวร์นาเมนต์ซะเยอะนะ hand ที่เล่นรวมๆก็น่าจะเป็นล้าน hand นะครับ ก็เอาดูรูปซ้ายแล้วกันนะฮะ ก็จะเห็นว่า อ่า ดูตรงกราฟซ้ายมือเนาะ ดูตรงเขานะฮะ ก็เล่นมา สองหมื่น อ่า หมื่นเจ็ด กว่าทัวร์นาเมนต์นะ ส่วนด้านขวาเป็นอันที่ผมโชว์ให้ดูนะ สำหรับปีนี้เห็นที่วงๆไหม ดูด้านขวาก็ได้ ก็คือจะเห็น ซี โอ ยู ที จี เอส บี อะไรพวกเนี้ย ก็คือแต่ละตำแหน่งนะ ตำแหน่งหนึ่งผมก็เล่นประมาณ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น hand เพราะฉะนั้นรวมหมดแล้วทั้งปีก็จะเล่นไปประมาณ สามแสน hand นะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะก็ประมาณ สามแสน hand ซึ่งนับรวมๆก็เรียกว่าประมาณล้าน hand หยวนๆนะครับ แล้วอ่ะมาตอบคำถามของเรากัน แล้ว live game เนี่ยสรุปว่า bad beat มันน้อยกว่าจริงไหมเนาะโอเคผมตอบเลยว่าไม่จริงนะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เดี๋ยวผมจะยกเหตุผลมาให้ดูกัน แล้วก็ค่อยดูกันว่าสมเหตุสมผลไหมนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ live game เรียกว่าช้ากว่าออนไลน์เนาะดูรูปซ้ายก่อนนะครับ รูปซ้ายเนี่ยเป็น cash game cash game แบบธรรมดาเนาะ cash game ที่แบบโต๊ะมันนิ่งๆนะใช่ไหมจะเป็น หก คนจะเป็น เก้า คนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็มาดูที่เขียนว่า H ด้านขวาของรูปนะ H แล้วก็ทับ แล้วก็ เอช อาร์ ใช่ไหมเรียกว่า hand per hour เนาะเหมือนกับว่า hand ต่อชั่วโมงนั่นเองใช่ไหมด้านซ้ายเราจะเห็นว่า hand ประมาณ ร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ hand ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ hand ต่อชั่วโมงนะอันนี้คือแบบโต๊ะมันไม่เลื่อนไปไหนใช่ไหมแล้วทีนี้มาดูด้านขวาที่เป็นรูปขวาที่เขียนว่าซูมนะ hand จะเป็น สองร้อยหกสิบ สองร้อยเก้าสิบ สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบ อะไรราวๆเนี่ยเรียกว่าเกือบ สอง เท่าของด้านซ้ายนะครับซูมมันเร็วกว่าเพราะว่าถึงเวลาคนมันไม่เล่นมันก็หมอบไปเลยใช่ไหมไม่ต้องเสียเวลารอแจกใช่ไหมก็หมอบไปเล่นโต๊ะอื่น เพราะฉะนั้น hand มันจะเร็วมากเนาะแล้วทีเนี้ยพอเวลา live game มันช้ากว่าออนไลน์ใช่ไหมก็กลายเป็นว่า bad beat ที่เราเจอมันก็ช้ากว่าไงใช่ไหมถ้าสมมติว่า หนึ่ง ชั่วโมงของไลฟ์เนี่ยมันใช้เวลาอาจจะเล่นได้ประมาณ ยี่สิบ hand สมมุตินะ ยี่สิบ hand อะสมมติอย่างมากไม่เกิน สามสิบ hand เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอะสมมติเป็น สามสิบ เรามาเทียบกับออนไลน์นะก็ต่างกันประมาณ สี่ถึงห้า เท่าใช่ไหมหรือถ้าสมมติว่าไปเทียบกับ Zoom ก็ต่างเป็น สิบ เท่าได้นะฮะก็ต่างพูดเฉลี่ยแล้วกันก็ต่างประมาณ ห้าถึงสิบ เท่านะแล้วทีนี้พอเวลาเราโดน bad beat ออนไลน์มันก็โดนเร็วกว่าใช่ไหมโดนเร็วกว่าเป็น ห้า เท่า สิบ เท่าใช่ไหมฮะยิ่งถ้าสมมติว่าคนเล่น สอง โต๊ะ สาม โต๊ะนะโอ้โหแบบรัวๆนะเวลาผมเล่นอย่างเงี้ยผมเล่นทีแบบ หก โต๊ะขึ้นไปหรือบางทีช่วง peak ก็เป็น สิบสอง โต๊ะนะครับแบบเปิดเต็มจอคอมใช่ไหมเพราะฉะนั้นสำหรับ bad beat เนี่ยผมเจอทุกวันทุกวันที่เล่นนะครับสำหรับออนไลน์นะคือไม่มีวันไหนที่ไม่เจอเนี่ยอ่ะอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่เป็นเหตุผลว่า bad beat ออนไลน์มันเยอะกว่าใช่ไหมก็คือใช่มันเยอะกว่าแต่ในเรื่องสัดส่วนแล้วมันไม่ได้เยอะกว่านะเพราะว่า live game ถ้าสมมติว่าเคยดูพวก YouTube ใช่ไหม live game ที่รายการดังๆที่เขาจะเอามาโชว์หรือว่า Live at the Bike หรือว่า ดับเบิลยู เอส โอ พี หรือว่าอะไรก็ตามแต่อ่าไอ้พวก Triton Poker อะไรพวกนี้เราก็จะเห็นเรื่องดราม่าอยู่ตลอดเวลานะครับคือมันไม่ได้น้อยกว่าเนาะเหมือนกันแหละกว่าเราจะเจอ bad beat ทีหนึ่งมันก็ช้าไง live game เนาะเราก็เลยคิดว่ามันน้อยใช่ไหม อ่ะข้อสองนะครับคือจิตใจเราไม่ชอบความเจ็บปวดนะผมใช้คำนี้นะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมได้มาจากหนังสือจิตวิทยาการลงทุนของจอห์นนอฟซิงเกอร์นะครับหนังสือเล่มนี้มีแปลไทยยังมีขายอยู่เนาะลองหาซื้อดูนะฮะเขาพูดจิตวิทยาการลงทุนแต่เอาจริงมันก็เป็นพวกจิตวิทยาการเก็งกำไรการเล่นพนันอะไรพวกนี้มันก็เหมือนกันนะเอาจริงๆใช่ไหมเขาพูดเรื่องหนึ่งที่ว่าน่าสนใจมากสมมติว่าเราได้เงิน หนึ่งพัน เนี่ยแล้วเปรียบเทียบกับเสียเงิน หนึ่งพัน เนี่ยความรู้สึกมันจะไม่เท่ากันหมายความว่าไงคือถ้าสมมติว่าได้เงิน หนึ่งพัน ใช่ไหมความรู้สึกเราเวลาเรา happy เราอาจจะบวกร้อยแต้มใช่ไหมสมมตินะ แต่ถ้าสมมติว่าเวลาเราเสียเงินเราจะรู้สึกติดลบสองร้อยแต้มใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เท่ากันใช่ไหมสมมติว่าเราได้ หนึ่งพัน หนึ่งรอบแต่เรากลับไปเสียเงิน หนึ่งพัน ใช่ไหมกลายเป็นว่าความรู้สึกเราจะติดลบหนึ่งร้อยแต้มสมมตินะ เพราะฉะนั้น มันเลยกลายเป็นว่า จิตใจเราไม่ชอบความเจ็บปวดแต่เวลาเราเล่นออนไลน์เราเจอความเจ็บปวดเนี้ยแบบเยอะมากใช่ไหมแบบรัวๆนะอย่างที่ผมบอกว่าแฮนด์มันเร็วกว่าใช่ไหมเพราะเพราะนั้นก็กลายเป็นว่าแม่งทวีคูณใช่ไหมก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยออนไลน์กูไม่เอาแล้วเลิกดีกว่าก็นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงคิดว่าไลฟ์มันดีกว่าเราก็แค่เจออะไรที่มันแบบนานๆมาทีเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละฮะอยากเล่นก็ทนต่อไปคือมันเป็นของคู่กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมมาจอยกันที่ด้านล่างนะก็จอยเข้ามา Discord แล้วเข้ามาพูดคุยถามตอบกันนะแล้วก็รอคลิปอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาแชร์ความรู้ดีๆกันเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับโป๊กเกอร์นะครับ สามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้ที่เว็บ ไทยโป๊กเกอร์บีท ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารและความรู้ใหม่ๆจากเราได้ที่ Line at TPB News